สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูพี่ติ๋มก็อยากจะมาชวนคุยในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองให้กับลูกๆนะคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า self esteem นะคะ หรือการเคารพตนเอง การนับถือตนเองนั่นเอง การเห็นคุณค่าในตนเองนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้คนเรามีชีวิตได้อย่างมีความสุข แล้วไม่ทำร้ายตัวเองด้วย เป็นเกราะป้องกันที่จะไม่ให้ลูกๆวัยรุ่นมีพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันสมควรนะคะ ปัญหายาเสพติด ปัญหาการทำร้ายตนเอง ปัญหาโรคทางอารมณ์ โรคซึมเศร้าต่างๆ การเห็นคุณค่าในตนเองก็จะเป็นเกราะที่จะช่วยป้องกันนะคะ ให้ลูกๆเนี่ยออกห่างจากปัญหาเหล่านี้ หรือแม้บางทีอาจจะเกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้น การเห็นคุณค่าในตัวเอง ก็จะช่วยให้เขาสามารถที่จะกลับตัวกลับใจ และก็นำพาตัวเองไปในทิศทาง ใช้ชีวิตในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมได้นะคะ ซึ่งคนสำคัญที่จะมีส่วนในการช่วยให้ลูกเห็นคุณค่าในตัวเองได้ก็คือคนใกล้ชิด คือคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่เป็นผู้ให้การเลี้ยงดูลูกนั่นเองนะคะ คราวนี้ ในเรื่องของการเห็นคุณค่าในตนเองนั้นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการให้เขามีประสบการณ์ของการทำอะไรได้สำเร็จ บางครั้งเราอาจจะต้องสร้างโอกาสนะคะ สร้างโอกาสให้เขาได้ทำอะไรได้สำเร็จบ้าง เป็นผู้ที่ทำอะไรได้ถูกต้องบ้าง เป็นคนที่มีความ สำเร็จในชีวิตในการลงมือทำอะไรบ้างอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ มันจะเป็นจุดเริ่มต้น ดิฉันเจอเด็กวัยรุ่นหลายคนนะคะ อยู่ช่วงม.4 ม.5 เขาในช่วงวัยเรียนของเขาเนี่ย จริงๆตามพัฒนาการของวัยเรียนเป็นวัยที่เด็กๆมีความขยันขันแข็งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ วัยเรียนก็คือวัย 7 ถึง 12 ขวบเนี่ยนะคะ เขาจะมีความขยันขันแข็ง การประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของการคบเพื่อน การทำกิจกรรมต่างๆ มันจะพัฒนาการเห็นคุณค่าในตนเองของลูก ให้เขาได้มีประสบการณ์การทำอะไรได้สำเร็จนะคะ เป็นวัยที่สำคัญมากๆ รวมไปถึงวัยรุ่นเนี่ย เราก็ต้องสนับสนุนในกิจกรรมที่เขาชอบ ในพรสวรรค์ ในความสามารถที่เขามีให้เขาได้พัฒนาสิ่งนั้นให้โดดเด่นนะคะ ดิฉันจำได้เมื่อหลายปีที่ผ่านมานะคะ ลูกๆอยากจะ เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะเขาบอกว่าเขาอยากจะมีความมั่นใจในตัวเองเขาอยากจะอยู่หน้าชุมชนอยู่หน้าผู้คนได้นะคะซึ่งเราก็สนับสนุนให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาก็กลับมาบอกแม่ว่า แม่ตอนนี้หนูกล้ายืน พูดต่อหน้าห้องได้แล้วนะคะหนูพูดต่อหน้าผู้คนได้แล้วนะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ เราเองที่ให้การสนับสนุนให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาเป็นจุดอ่อนและเขาพัฒนาตัวเองเราก็ดีใจยินดีด้วยที่เขาทำได้สำเร็จนะคะนั่นก็คือข้อที่2ในการที่จะเสริมให้ลูกเห็นคุณค่าในตนเองนอกจากให้เขาได้มีประสบการณ์ของความสำเร็จด้วยการลงมือทำด้วยตัวของเขาเองแล้วเขาได้ค้นพบในสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาได้ทำแล้วก็เสริมคุณค่าตรงนั้นก็คือท่าทีของคุณพ่อคุณแม่ที่มีต่อความสำเร็จของน้องอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะมีเด็กม.5 คนหนึ่งเขามาบอกว่าผมมาตามหาแรงบันดาลใจเพราะตอนนี้ผมไม่อยากทำอะไรเลยทำอะไรก็เท่านั้นแหละ ก็ยังไม่ดีพอ พอถามไปว่าที่ไม่ดีพอเนี่ย ไม่ดีพอสำหรับใคร ก็ไม่ดีพอสำหรับใครเลยนะคะพ่อแม่ก็ไม่เคยชมปู่ย่าตายายก็ไม่เคยชมนะคะก็ไม่รู้จะทำดีไปเพื่ออะไรไม่รู้จะขยันไปเพื่ออะไรนะคะผมก็เลยรู้สึกว่าทุกวันนี้ก็ ทำไปงั้นๆไปโรงเรียนก็ไปงั้นๆแหละนะคะเพราะฉะนั้นถึงจุดหนึ่งถ้าสิ่งที่เขาทำไม่ได้อยู่ในสายตาหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ในสายตาไม่ได้รับการยืนยันถึงคุณค่าในสิ่งที่เขาทำไม่มีใครเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่เก่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะแล้วเด็กเขาก็ถึงจุดหนึ่งก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรมันเหนื่อยนะคะเพราะจริงๆแล้วคำชมนะคะคำชมการที่เขาได้รับ กำลังใจจากคนที่เขารักเขาทำเพื่อคนคนนั้นนะคะมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการสร้างคุณค่าในตนเองให้ลูกๆนะคะโดยเฉพาะลูกวัยรุ่นเนี่ยคุณครูติ๋มขอฝากไว้2ข้อด้วยกันก็คืออันแรกเลยให้เขาได้มีประสบการณ์ในการทำอะไรได้สำเร็จเพราะฉะนั้นการที่วัยรุ่นคนหนึ่งจะทำอะไรได้สำเร็จนะคะไม่ต้องรอให้เป็นเรื่องที่ใหญ่โตมโหฬารได้เกียรติยศชื่อเสียงถ้วยทองเหรียญทองอะไรนะคะแม้แต่เขาสามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ได้ทำอะไรได้ต่อเนื่องในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันก็เป็นความสำเร็จที่เขาต้องใช้ความพยายามใช้พละกำลังในการที่จะทำ นะคะ แม้แต่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ท่านก็สามารถที่จะจับถูกแล้วเอาสิ่งนั้นขึ้นมาพูดคุยกับเขานะคะ ว่าโอ้แม่ภูมิใจมากเลยที่หนูทำได้อย่างที่หนูตั้งใจจะทำ โอ้แม่เห็นนะว่าหนูตั้งใจขนาดไหน เมื่อหนูสัญญากับแม่ว่าจะทำสิ่งนี้ แม่เห็นว่าหนูตั้งใจจะทำมันให้ได้ทำมันให้สำเร็จ อ๋อมันอาจจะยังไม่ดีที่สุดนะลูกเนาะแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาสิ่งที่สำคัญก็คือหนูได้ลุกขึ้นมาทำอย่างที่หนูตั้งใจ นะคะ มันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะทำให้เขาได้รู้สึกว่าเขาได้มีประสบการณ์ด้วยตัวเขาเองถึงการทำให้สำเร็จ แล้วมีคนที่รักคอยให้กำลังใจ เห็นในสิ่งที่เขาทำเห็นในสิ่งที่เขาพยายามนะคะ